มีเชิงบนเชิงล่างด้วย สวยมากๆค่ะ ชิ้นนี้แล้วก็ไม่แพงด้วย เป็นสีธรรมชาติแต่ว่าเราก็ขายในราคา สองพันหกร้อย บาท อ่า เท่ากันนะคะ เป็นงานที่ทรายชอบ ซื้อมาขายไม่ได้ก็เก็บเองนะคะ งานสวยเนื้อก็เนียนด้วย คนทอนั้นก็เป็น อ่า ชั้นครูเลยนะคะ ไม่มีตำหนิแน่นอน ลายสวยคมชัด แล้วก็เป็นสีธรรมชาตินะคะ สนใจทักทายมาได้ งานชิ้นนี้ใส่แล้วสวยนะคะ เพราะว่าใส่แล้วก็จะขับผิวนะคะ สีนั้นก็จะออกฉ่ำๆ อ่า งานสวยเพราะว่าเป็นสีธรรมชาติ ความยาวนั้น หนึ่งคูณสอง เมตรนะคะ มีชิ้นเดียวนะคะ ทักทายมาได้ ราคานั้นเพียง สองพันหกร้อย บาท เท่านั้นนะคะ เป็นสีธรรมชาติด้วย กำไรล้วนๆเลยนะคะ
You